เมื่อนายดาบตัวเล็กๆกล้าลุกขึ้นท้าทายนายพลผู้ทรงอำนาจ แต่กลับต้องเจอกับสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์จะรับได้ เสียงกรีดร้องจากความมืดเปลวไฟสีม่วงจากขุมนรกและความจริงที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย เรื่องราวนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่ความลับที่สั่นสะเทือนจิตใจ และคุณจะไม่อาจละสายตาได้จนถึงวินาทีสุดท้าย ค่ำคืนมืดมิด แสงไฟตามถนนสลัวราง ลมพัดหวิวพาเอากลิ่นฝุ่นคละคลุ้งในอากาศ นายดาบเกรียงไกรยืนอยู่ในตรอกแคบ เหงื่อซึมเต็มแผ่นหลังแม้อากาศเย็น มือที่จับกระบองยังสั่นเล็กน้อย เบื้องหน้าคือคฤหาสน์ใหญ่ ประตูเหล็กสูงตระหง่าน ทหารยามสองนายยืนนิ่ง สายตาคมกริบจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว เขาสูดลมหายใจเข้าลึก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในโสตประสาทตนเอง ทุกก้าวที่ขยับเหมือนโลกกำลังเงียบลง เป้าหมายของเขาคือนายพลผู้มีอำนาจสูงสุด ผู้คนต่างหวาดกลัว ข่าวลือเล่าว่าใครที่ขัดคำสั่งล้วนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เกรียงไกรกลืนน้ำลาย ริมฝีปากแห้งผาก ปลายนิ้วเย็นเฉียบจนรู้สึกชา ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังก้องบนพื้นหินอ่อนของคฤหาสน์ ช้าแต่หนักแน่น ราวกับเสียงนั้นบีบคั้นเข้าไปในกระดูกสันหลัง ประตูคฤหาสน์เปิดออก แสงไฟในโถงสว่างวาบ เงาสูงใหญ่ก้าวออกมา ใบหน้าไม่ชัดเจนในเงามืด แต่รังสีอำนาจกดดันจนหายใจติดขัด เกรียงไกรยกกระบองขึ้น พยายามรวบรวมเรี่ยวแรง แต่ทันใดนั้น เขากลับรู้สึกว่าร่างกายหนักอึ้ง ขาไม่อาจขยับ เสียงหัวเราะต่ำดังขึ้น แผ่วเบาแต่เย็นเยียบ ดวงตาสีแดงคู่หนึ่งปรากฏขึ้นกลางความมืด สายตานั้นจ้องทะลุเข้าไปถึงจิตใจ เกรียงไกรตัวแข็งทื่อ กลิ่นคาวเหล็กแทรกในลมหายใจ เขาพยายามตะโกน แต่เสียงกลับขาดหาย เหมือนถูกบีบคอจากสิ่งที่มองไม่เห็น รอบตัวเงียบงัน แม้แต่เสียงลมก็หายไป เหลือเพียงความว่างเปล่าที่กดทับลงมาอย่างไร้ปราณี เกรียงไกรยืนนิ่งราวกับถูกตรึง ดวงตาเบิกกว้าง ภาพรอบตัวบิดเบี้ยวคล้ายกำแพงกำลังจะถล่มลงมา ความหนาวเย็นแทรกซึมเข้าสู่กระดูก นิ้วมือแข็งเกร็งจนแทบหักกระบองในกำมือ เหงื่อเม็ดใหญ่ไหลลงข้างแก้ม แต่เขาไม่อาจปาดออกได้ แสงไฟจากคฤหาสน์เริ่มริบหรี่ เปลวไฟสั่นระริก ราวกับมีลมจากที่ใดไม่ทราบพัดผ่าน ทั้งที่อากาศกลับเงียบสงัด เสียงฝีเท้าหนักหน่วงดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้ขึ้น และใกล้ขึ้น ทุกย่างก้าวประหนึ่งเสียงค้องที่ตีตรงกลางอก เงาร่างนั้นก้าวออกมาชัดเจน เป็นนายพลที่เขาตามหมายจับ แต่ใบหน้า กลับไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรมี ผิวหนังแห้งกร้านราวกับถูกเผา ดวงตาลุกโชนด้วยแสงแดงเรือง ริมฝีปากยกยิ้มที่ไม่อาจบ่งบอกว่าเป็นความสุขหรือความเหี้ยมโหด เกรียงไกรหายใจติดขัด หัวใจเต้นถี่จนเหมือนจะทะลุออกจากอก เสียงกระซิบแผ่วดังขึ้นรอบตัว เหมือนคนมากมายกำลังพูดพร้อมกัน แต่ไม่มีถ้อยคำใดเข้าใจได้ พื้นใต้เท้าเริ่มสั่น ราวกับมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่เบื้องล่าง เขาพยายามถอยหลัง แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง เหมือนแรงมืดมัดตรึงเอาไว้ ในห้วงวินาทีนั้น เงาใหญ่ของนายพลโน้มเข้ามาใกล้ ดวงตาแดงฉานจับจ้องไม่ปล่อย และเสียงกระซิบเหล่านั้นเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นคำที่ชัดเจนขึ้น คำที่เกรียงไกรไม่อยากจะได้ยินแม้เพียงครั้งเดียวในชีวิต เจ้าหนีไม่พ้น เสียงนั้นต่ำลึก ดังก้องอยู่ในกะโหลกศีรษะของเกรียงไกร ไม่ใช่เพียงเสียงแต่เป็นแรงที่บีบอัดเข้ามาในสมอง เกรียงไกรกัดฟัน ดวงตาสั่นระริก เลือดกบปากโดยไม่รู้ตัว แรงกดดันมหาศาลถาโถมเข้ามา กลิ่นเหม็นไม่โชยขึ้นจากพื้น เหมือนดินและเนื้อหนังถูกเผาพร้อมกัน ความมืดรอบตัวหนาขึ้น จนแสงไฟจากคฤหาสน์ดับสิ้น เขาเห็นเงาของทหารยาม ยืนนิ่งราวกับรูปปั้น ดวงตาไร้แวว ปากขยับพึมพำถ้อยคำแปลกประหลาด เหมือนบทสวดโบราณที่ไม่ควรมีใครเอ่ยถึง เกรียงไกรพยายามรวบรวมเรี่ยวแรง หัวใจเต้นแรงเหมือนค้อนเหล็กทุบไม่หยุด หูอื้อจนแทบไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง แต่ยังคงจับได้เพียงเสียงหายใจแผ่วเย็นของนายพลตรงหน้า ทันใดนั้น พื้นดินใต้เท้าแตกออกเป็นรอยแยกยาว ควันดำหนาทึบพวยพุ่งพุ่งขึ้น กลิ่นกำมะถันตีจมูกจนแสบ เสียงกรีดร้องของผู้คนนับร้อยดังขึ้นจากรอยแยก ประสานกันเป็นโหยหวนสะท้อนทั่วตรอก เกรียงไกรเบิกตากว้าง เขารู้สึกถึงมือเย็นเฉียบที่มองไม่เห็น กำลังคว้าข้อเท้าเอาไว้แน่น ลากลงไปสู่ความมืดเบื้องล่างอย่างช้าๆ เกรียงไกรสะบัดขาเต็มแรง แต่แรงนั้นกลับไร้ความหมาย มือเย็นเฉียบยังรัดแน่น ความรู้สึกเหมือนกระดูกกำลังจะถูกบิดหัก เขาส่งเสียงตะโกน แต่เสียงกลับแปรเป็นสะท้อนก้องในหัวตนเอง ไม่มีใครได้ยิน แม้แต่เขาเองยังไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงจริงหรือเสียงในจิต ดวงตาแดงฉานของนายพลจ้องไม่กระพริบ รอยยิ้มเหี้ยมค่อยๆแผ่กว้าง เหมือนกำลังเพลิดเพลินกับการมองเห็นเหยื่อตกลงไปสู่ขุมนรก ความมืดใต้รอยแยกขยายกว้างขึ้น ร่างที่มองไม่ชัดนับสิบโผล่ขึ้นมา รูปร่างบิดเบี้ยว แขนขายาวเกินมนุษย์ ปากกว้างฉีกจนถึงแก้ม เสียงหัวเราะสลับเสียงกรีดร้องดังระงม กลิ่นคาวเลือดและกำมะถันเข้มข้นจนคลื่นไส้ เกรียงไกรน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขารู้ว่าหากถูกดึงลงไป เขาจะไม่มีโอกาสกลับขึ้นมาอีก แต่ทันใดนั้น เหนือฟ้าสีดำสนิท แสงว่าแปลกประหลาดฉีกความมืดออก เป็นเส้นสีเงินสว่างไสว เสียงสะเทือนก็เหมือนสายฟ้าฟาดลงใกล้ๆเงาปีศาจทั้งหมดชะงัก แม้แต่นายพลเองก็หยุดนิ่งชั่วขณะ สายตาแดงฉานนั้นเบี่ยงขึ้นไปมองท้องฟ้า และสีหน้าเหี้ยมที่ไม่เคยเปลี่ยน กลับแฝงความหวั่นไหวเล็กน้อย ท้องฟ้าสีดำฉีกขาดออกเป็นรอยแยกกว้าง แสงสีเงินหลั่งไหลราวสายน้ำ คล้ายม่านหมอกโปร่งที่ร่วงลงมาปกคลุมทั่วตรอก เกรียงไกรรู้สึกถึงแรงกดทับมหาศาลที่บีบรัดร่าง ค่อยๆคลายออก เหมือนมีบางสิ่งกำลังผลักความมืดถอยห่าง มือเย็นเฉียบที่รัดข้อเท้าหายไปทันที รอยแยกใต้พื้นปิดสนิท เหลือเพียงรอยไม่ดำเป็นทางยาว เกรียงไกรทรุดตัวลงกับพื้น หอบหายใจแรง กลิ่นคาวเลือดในอากาศเจือจางลง แทนที่ด้วยกลิ่นสดชื่นเย็นเยียบคล้ายหยาดน้ำค้าง เขาเงยหน้าขึ้น ภายในม่านแสงสีเงินนั้น ปรากฏร่างเงาหนึ่งยืนสูงเด่นอยู่กลางอากาศ เสื้อคลุมยาวสะบัดช้าๆ แต่ไม่อาจมองเห็นใบหน้าได้ชัด นายพลจ้องขึ้นไป แววตาแดงฉานสั่นระริก เสียงคำรามต่ำดังออกมาจากลำคอ ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่สถานไปทั่วผนังคฤหาสน์ เกรียงไกรกดมือลงบนพื้น พยายามยันตัวลุกขึ้น หัวใจยังสั่นระรัว เขาไม่รู้ว่าร่างในแสงนั้นคือมิตรหรือศัตรู แต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ชัดเจน คือพลังที่มากพอจะทำให้แม้แต่นายพลยังต้องถอยหลังไปหนึ่งก้าว เงาในม่านแสงค่อยๆลดระดับลง ปลายเท้าแตะพื้นอย่างเงียบงัน แต่แรงสั่นสะเทือนกลับสถานไปทั้งตรอก เกรียงไกรมองไม่กระพริบ รู้สึกว่าลมหายใจของตนชะงัก เพราะพลังที่แผ่ออกมาไม่ใช่เพียงความแข็งแกร่ง แต่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่เย็นเยียบจนขนลุก เสื้อคลุมยาวพลิ้วไหว เผยให้เห็นสายตาสีทองทอประกายวาบใต้เงาหมวก เพียงชำเลืองเดียว เกรียงไกรก็รู้สึกเหมือนจิตใจถูกเปิดออก ความหวาดกลัวและความมืดที่กดทับอยู่เมื่อครู่ สลายหายไปแทบสิ้น นายพลคำรามก้อง ดวงตาแดงฉานลุกโชนยิ่งกว่าเปลวเพลิง เสียงแตกพร่าเหมือนฟ้าผ่าฉีกโลก เจ้าไม่ควรเข้ามาในแดนของข้า เงาในแสงมิได้ขยับ เพียงยกมือขึ้นช้าๆ เส้นสายสีเงินแตกกระจายออกจากฝ่ามือ ลอยกลางอากาศด้วยโซ่ศักดิ์สิทธิ์ พันธนาการรอบคฤหาสน์ทันที เกรียงไกรเบิกตากว้าง เขาเห็นกำแพงสูงที่เมื่อครู่แข็งแกร่ง กลับแตกร้าวเป็นเสียงเสียง เสียงโลหะเสียดสีกึกก้อง ประหนึ่งคฤหาสน์ทั้งหลังถูกฉีกออกจากภายใน นายพลหันมามองเกรียงไกร แววตานั้นแฝงด้วยความโกรธจัดและความบ้าคลั่ง ริมฝีปากยกยิ้มอีกครั้ง เจ้าจะเป็นตัวประกันที่ดี ทันใดนั้น เงาดำคล้ายควันพุ่งจากร่างนายพล แผ่เข้ามาหาเกรียงไกรรวดเร็ว เย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งที่กัดกินเข้าไปถึงกระดูก เกรียงไกรสะดุ้งเฮือก ความเย็นแทรกซึมเข้าสู่เส้นเลือด เขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่นจนเกือบหยุดเต้น เงาดำพันรอบลำตัว บีบจนกระดูกดังกรอบแกรบ สายตาพร่ามัว ลมหายใจติดขัดราวกับถูกจมลงใต้น้ำ เสียงหัวเราะของนายพลก้องสะท้อน แหลมคมเหมือนมีดที่กรีดเข้าไปในสติ เกรียงไกรพยายามขยับ แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง ในวินาทีที่เขาเกือบสิ้นแรง สายตาสีทองจากเงาในม่านแสงฉายวาบ โซ่ศักดิ์สิทธิ์แตกออกเป็นสายยาว พุ่งเข้าใส่เงาดำที่รัดร่างเกรียงไกรไว้ เสียงแตกดังสนั่น เงาดำสลายกลายเป็นควัน เกรียงไกรร่วงลงกับพื้น หอบหายใจรุนแรงเหมือนคนเพิ่งพ้นการจมน้ำ พื้นสั่นสะเทือนอีกครั้ง นายพลคำรามลั่น ปีกดำขนาดมหึมาผุดออกจากแผ่นหลัง กางกว้างบดบังท้องฟ้าสีเงินเบื้องบน สายลมพัดแรง เศษหินเศษไม้ปลิวว่อนรอบตรอก แรงกดดันหนักหน่วงกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แฝงความบ้าคลั่ง ราวกับอสูรแท้จริงกำลังเผยโฉม เกรียงไกรกัดฟัน มือยังคงสั่น แต่สายตาเต็มไปด้วยการต่อสู้ เขารู้แล้วว่าหากถอยหลังแม้เพียงก้าวเดียว เขาจะถูกกลืนหายไปในความมืดตลอดกาล แสงสีเงินเหนือศีรษะสว่างขึ้นจนแสบตา เงาลึกลับในเสื้อคลุมก้าวออกมาเต็มตัว ร่างสูงสง่าดวงตาทประกายทอง ทุกก้าวที่เหยียบลงกับพื้น ดังก้องราวกับโลกทั้งใบกำลังสะท้อนรับ โซ่ศักดิ์สิทธิ์แตกแขนงออกอีกนับร้อยเส้น พันรอบปีกดำของนายพล เสียงแตกดังเปร้งปร้าง ประกายไฟสาดกระจายเหมือนโลหะร้อนถูกฟาดแรง นายพลคำรามสถานท้องฟ้า ร่างกายบิดเกร็งด้วยความเจ็บปวด แต่รอยยิ้มบ้าคลั่งยังติดบนใบหน้า ไม่มีอะไรหยุดข้าได้แม้แต่แสงของเจ้า ทันใดนั้น พื้นใต้เกรียงไกรก็สั่นอีกครั้ง รอยแยกปรากฏขึ้นตรงกลางตรอก ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงควันดำ แต่เป็นเปลวไฟสีม่วงพวยพุ่งพุ่ง ร้อนแรงจนผิวหนังแสบแผด เสียงกรีดร้องดังจากเบื้องลึก ดังกว่าครั้งก่อน ก้องกังวานเหมือนกองทัพวิญญาณนับพัน ตะโกนพร้อมกันในห้วงเวลากลางคืน เกรียงไกรยกแขนขึ้นบังหน้า แสงเพลิงสะท้อนเข้าดวงตา หัวใจสั่นระรัว เขารู้ทันทีว่าสิ่งที่กำลังโผล่ขึ้นมา ไม่ใช่แค่อสูรธรรมดา แต่มันคือบางสิ่งที่แม้แต่นายพลเอง ก็ไม่สามารถควบคุมได้ เปลวไฟสีม่วงแตกกระจาย พวยพุ่งสูงขึ้นราวเสาหลักสู่ท้องฟ้า ความร้อนแล่นวูบผ่านผิวหนัง จนเกรียงไกรต้องกัดฟันกลั้นเสียงร้อง จากรอยแยกกลางตรอก โผล่ขึ้นมาเป็นกรงเล็บมหึมา ปลายเล็บยาวคมราวใบมีด ขูดกับหินจนเกิดเสียงเสียดสีกรีดแทงโสตประสาท ตามมาด้วยดวงตาโตสีดำสนิทคู่หนึ่ง เรืองแสงจากเปลวไฟ แววตานั้นไร้ความเมตตา มีเพียงความหิวกระหายและความบ้าคลั่ง เกรียงไกรล้มถอยหลัง มือสั่นจนจับอาวุธแทบไม่อยู่ เขารู้สึกว่าพื้นดินที่นั่งอยู่สั่นสะเทือนทุกครั้งที่สิ่งนั้นขยับ นายพลเองยังถอยไปหนึ่งก้าว ปีกดำสะบัดแรงจนเศษหินปลิวกระจาย เสียงคำรามต่ำหลุดออกมา ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่เป็นความหวาดหวั่นที่ถูกกลบซ่อน เงาในแสงสีเงินยกมือขึ้นอีกครั้ง โซ่ศักดิ์สิทธิ์แตกสายวูบวาบ พยายามรั้งรอยแยกให้ปิดลง แต่เปลวไฟกลับยิ่งแรงขึ้น เหมือนพลังจากเบื้องลึกกำลังดันออกมาไม่หยุด เกรียงไกรกลืนน้ำลาย ลมหายใจติดขัด เขาเห็นกรงเล็บยักย้ายค่อยๆยกขึ้น และตบลงกับพื้น เสียงดังสนั่นสะเทือนตรอกทั้งสาย พื้นแตกร้าวเป็นทางยาวมุ่งตรงมาที่เขา พื้นแตกแยกเป็นเส้นทางตรงเข้าหาเกรียงไกร แรงสั่นสะเทือนทำให้ร่างเขากระเด็นไปกระแทกกำแพง เสียงกระดูกดังลั่นในอก ความเจ็บแล่นพล่านไปทั้งร่าง เขาพยายามยันตัวลุกขึ้น แต่ดวงตาสีดำสนิทคู่นั้น กลับหันมาจ้องตรงลงมา เหมือนสัตว์นักล่าที่พบเหยื่อโดยบังเอิญ เกรียงไกรหายใจถี่ เหงื่อไหลผสมกับเลือดบนใบหน้า มือกำกระบองแน่นแม้สั่นระริก เขารู้ว่าหากละสายตาแม้เพียงวินาทีเดียว เขาจะถูกกลืนหายไปในเปลวเพลิง เงาในแสงสีเงินก้าวออกไปขวางตรงหน้า ยกมือขึ้นต้านกรงเล็บมหึมา เสียงกระแทกดังกึกก้องจนผนังรอบตรอกสั่นสะเทือน เปลวไฟแตกกระจายกลายเป็นฝุ่นเถ้า แต่รอยแยกกลับขยายกว้างขึ้นอีก นายพลหัวเราะต่ำ แววตาแดงฉานฉายประกายบ้าคลั่ง ในที่สุดผู้พิทักษ์ก็ไม่อาจต้านมันได้ เกรียงไกรมองภาพตรงหน้า ทั้งเงาในแสงที่ยืนหยัด ทั้งนายพลที่คลั่งสะใจ และสัตว์ร้ายจากขุมนรกที่กำลังพ้นออกมาเต็มตัว เสียงกรีดร้องจากเบื้องลึกดังยาว คราวนี้ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นนับร้อยนับพัน ดังก้องสะท้อนจนพื้นแทบแตกสลาย เงาในแสงยกมือทั้งสองข้างขึ้น แสงสีเงินแตกกระจายเป็นเกล็ดระยับ ลอยหมุนรอบรอยแยกที่กำลังขยาย เสียงสะท้อนดังคล้ายระฆังโบราณ ดังก้องกลบเสียงกรีดร้องจากเบื้องลึกเพียงชั่วขณะ แต่สัตว์ร้ายมหึมากลับก้าวขึ้นมาจากรอยแยก ลำตัวปกคลุมด้วยเกล็ดดำหนา ทุกเกล็ดสะท้อนแสงไฟเป็นประกายสยอง ปากกว้างใสแยะเต็มไปด้วยเขี้ยวยาวคดบิด ไอควันสีม่วงพวยพุ่งพุ่งออกจากลมหายใจทุกครั้งที่มันขยับ เกรียงไกรตัวสั่น สายตาพร่ามัวด้วยความหวาดกลัว แต่หัวใจกลับเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เขารู้ว่าแม้จะไม่ใช่ศัตรูของเขาโดยตรง แต่สิ่งนี้จะกลืนทุกชีวิตที่ขวางหน้า นายพลกางปีกดำออก เสียงหัวเราะก้องสถานท้องฟ้า เจ้ามาแล้วพลังที่ข้ารอคอย เขาอ้าแขนราวกับเชื้อเชิญ ใบหน้าเต็มไปด้วยความลุ่มหลง เงาในแสงก้าวมาข้างหน้า เสียงสายโซ่ศักดิ์สิทธิ์ขาดผึง เส้นใหม่แตกแบรนชิง สว่างไสว พันรอบลำตัวสัตว์ร้าย เสียงแตกดังสนั่น เปลวไฟสีม่วงพุ่งสูงยิ่งกว่าเดิม เกรียงไกรหอบหายใจ ทุกประสาทสัมผัสกรีดร้องด้วยความตึงเครียด เขาเห็นชัดว่าโซ่ศักดิ์สิทธิ์เริ่มสั่น และรอยแตกใหม่คืบคลานบนพื้นไปจนถึงจุดที่เขายืนอยู่ รอยแตกคืบเข้ามาอย่างรวดเร็ว พื้นใต้เท้าสั่นสะเทือนเหมือนจะถล่มลงทุกเมื่อ เกรียงไกรรีบกระโดดถอยหลัง แต่เศษหินร้อนผ่าวกกระเด็นใส่ผิว จนแสบแผดเหมือนถูกไฟลวก เสียงคำรามของสัตว์ร้ายสะเทือนตรอก เปลวไฟสีม่วงทะลักจากปาก พุ่งขึ้นฟ้าจนท้องฟ้ามืดมนกลายเป็นม่วงคล้ำ อากาศรอบกายร้อนระอุ หายใจเข้าแต่ละครั้งเหมือนสูดไฟเข้าไปในปอด เงาในแสงยกมือขึ้นเหนือศีรษะ กางแขนออกช้าๆ ทันใดนั้นแสงสีเงินแปรเปลี่ยนเป็นรูปทรงคล้ายหอกยักย้าย แทงลงใส่รอยแยกตรงกลาง เสียงระเบิดดังสนั่น พื้นสั่นสะเทือนรุนแรงจนตึกสองข้างตรอกเริ่มถล่ม เศษไม้และอิฐร่วงหล่นรอบเกรียงไกร เขารีบยกแขนป้องกันศีรษะ ฝุ่นหนาทึบฟุ้งเต็มอากาศจนแทบมองไม่เห็นอะไร แต่ภายในฝุ่นควัน เขาเห็นเงาของนายพลยืนต้านอยู่ ปีกดำกางกว้าง ป้องกันไม่ให้แรงของหอกสีเงินทำลายร่างสัตว์ร้าย เสียงหัวเราะดังออกมาอีกครั้ง ต่อให้เป็นพลังแห่งสวรรค์เจ้าก็หยุดมันไม่ได้ เกรียงไกรได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นโครมคราม เขารู้ว่าหากสิ่งนั้นโผล่ขึ้นมาจากรอยแยกเต็มตัวเมื่อใด ไม่เพียงตรอกนี้ แต่ทั้งเมืองอาจไม่เหลือแม้เถ้าถ่าน แสงสีเงินสว่างวาบอีกครั้ง เงาในแสงก้าวออกมาอย่างมั่นคง เสียงคล้ายระฆังโบราณดังสะท้อนสั่นไปทั่วตรอก ราวกับก้องมาจากสวรรค์ชั้นสูง สัตว์ร้ายคำรามลั่น เสียงก้องสะเทือนผนังทั้งสองด้าน เปลวไฟสีม่วงพุ่งออกจากปาก กวาดทุกสิ่งตรงหน้าให้ละลายกลายเป็นเถ้าถ่าน เกรียงไกรรีบหมอบลงกับพื้น ความร้อนแล่นผ่านเหนือศีรษะ เส้นผมไม่จนส่งกลิ่นควันจางๆหัวใจเต้นแรงจนเจ็บในอก เงาในแสงสะบัดแขน หอกสีเงินอีกเล่มปรากฏขึ้น แทงตรงใส่เปลวไฟ เกิดเสียงระเบิดกึกก้อง เศษแสงกระจายออกเป็นเกล็ดพร่างพราย บดบังท้องฟ้ามืดมิดให้สว่างไสว นายพลหัวเราะสถาน ปีกดำขยายใหญ่ขึ้นจนบดบังดวงจันทร์ เขาก้าวเข้าสู่รอยแยกที่ยังไม่ปิดสนิท เปลวไฟสีม่วงโอบรัดร่างเขาไว้ แต่แทนที่จะเผาผลาญ กลับหลอมรวมเข้ากับเนื้อหนังของเขาเอง เกรียงไกรเบิกตากว้าง ผิวของนายพลแตกออกเป็นรอยเหมือนหินลาวา แสงสีม่วงไหลซึมออกจากใต้ผิว ตาแดงฉานสว่างวาบกว่าเดิม ร่างกายที่เคยเป็นมนุษย์ เริ่มกลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้อีกต่อไป เสียงกรีดร้องสะท้อนขึ้นจากรอยแยกครั้งสุดท้าย เปลวไฟสีม่วงพุ่งออกมาจนฟ้าสถาน ก่อนจะหดกลับลงไปอย่างรวดเร็ว รอยแตกค่อยๆปิดตัวเหมือนบาดแผลที่สมานอย่างบังคับ เงาในแสงยกมือขึ้น หอกสีเงินปักลงบนพื้นตรอก คลื่นพลังแผ่กระจายออกไป ความมืดที่หลงเหลืออยู่สลายหาย เหลือเพียงเถ้าฝุ่นที่ปลิวว่อนตามแรงลม ร่างนายพลยืนสั่นอยู่กลางควัน ปีกดำขาดรุ่งริ่ง รอยแยกสีม่วงบนร่างค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงชายร่างสูงที่หมดเรี่ยวแรง เขาทรุดลงกับพื้น เสียงหัวเราะที่เคยก้องสถาน กลายเป็นเพียงเสียงหอบหายใจแผ่วๆ เกรียงไกรพยายามยันตัวขึ้น หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด เขามองภาพเบื้องหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา นายพลที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่ บัดนี้เหลือเพียงมนุษย์ผู้ถูกความมืดกัดกิน เงาในแสงหันมามองเกรียงไกร ดวงตาสีทองฉายแววสงบ เสียงที่ไม่ต้องเอื้อนเอ่ยแต่ดังชัดในใจ หน้าที่ของเจ้าคือจดจำว่าความกลัวมิได้มีไว้เพื่อถอยหนีแต่เพื่อให้รู้ว่าความกล้าคือสิ่งมีค่าที่สุด จากนั้นแสงสีเงินสว่างจ้า ร่างนั้นค่อยๆเลือนหายไปกับความเงียบ เหลือเพียงตรอกที่พังทลายและความว่างเปล่า เกรียงไกรยืนนิ่ง สายลมเย็นพัดต้องใบหน้า เขาหายใจเข้าอย่างยาวลึก แม้ทุกสิ่งยังเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง แต่ฟ้ายามค่ำเหนือหัวกลับสว่างใสกว่าที่เคย และในหัวใจเขา รู้เพียงว่า เขาไม่ใช่เพียงนายดาบธรรมดาอีกต่อไปแล้ว